เอาละค่ะ อันนี้มาต่อกันนะคะในหมวดตัว E นะคะ ตัว E elephant ช้างเนาะ ตัว E นะคะ มาประเดิมที่ตัวแรกกันก่อนเนาะ ตัว E ตัวแรก นี่ ตรงนี้ นี่คำว่า earn นะคะ earn earn คำนี้แปลว่าได้รับค่ะ อย่างเช่นว่า earn money อ่ะ ได้รับเงินอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ earn money ส่วนคำว่า earnings ที่มี s ตรงนี้นะคะแปลว่ารายได้ค่ะคำที่เป็น synonym นะคะคำที่มีความหมายเหมือนกันก็คือคำว่า revenue เนาะ revenue แปลว่ารายได้เหมือนกันนะคะประมาณนี้ แต่อย่าสับสนกับคำว่า salary นะคำนี้มันแปลว่าเงินเดือนค่ะ รายได้กับเงินเดือนไม่เหมือนกันนะแบบคือมันคนละคำกันอะแต่ว่าความหมายมันอาจจะคล้ายๆกันแต่จริงมันคนละคำกันนะคะ ต่อมาค่ะ economical ประหยัดค่ะ แต่ economize แปลว่าออมค่ะ ไม่ใช่อดออมหรอกก็คือออมออมเงินอะออมเงินเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น economy เศรษฐกิจค่ะ เศรษฐกิจเนาะ effective นะคะ effective มีประสิทธิภาพ effectively กับ effectiveness นะคะ อย่างมีประสิทธิภาพกับประสิทธิผล คำนี้จะเป็นadverb นะคะ ส่วนคำนี้เป็นคำนามค่ะ คำต่อไปค่ะ efficiency efficiency ประสิทธิภาพ efficient ประสิทธิภาพ efficiently มีประสิทธิภาพ แต่ว่าความต่างมันอยู่ตรงนี้ ความต่างมันอยู่ที่ประเภทคำค่ะ คือถ้าคุณเอามาแปลเป็นไทยแบบสมมุติเขียน essay มาอีเมลมาอะไรอย่างเงี้ย แปลเป็นไทยมันก็แบบความหมายมันก็ประมาณประสิทธิภาพนี่แหละ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วอ่ะ ประเภทคำมันไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งมันสอดคล้องกับการที่เราจะไปสอบ grammar ด้วยเนาะคำแรกค่ะ efficiency เป็นคำนาม ส่วนคำนี้เป็นadjective นะคะ คำนี้เป็น adverb เนาะ elderly ผู้สูงอายุค่ะผู้สูงวัย elderly นะelectrical เกี่ยวกับไฟฟ้าค่ะนะ electrical เกี่ยวกับไฟฟ้า elevator lift ค่ะนะ elevator ก็คือ lift เนาะ แต่อันนี้เป็นแบบ UK นะ ถ้า US นะเขาจะใช้คำว่า lift คำนี้เหมือนกันค่ะ ออกเสียงเป็น lift เลยเนาะ ก็คือไอ้ตัว lift ที่มันพาเราไปชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ในห้างนั่นแหละ ต่อไปค่ะ embark ค่ะ embark ว่าออกเดินทางค่ะ emergency emergency ภาวะฉุกเฉิน เรื่องฉุกเฉิน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อย่างเช่นคำว่า emergency room emergency room ห้องฉุกเฉิน เห็นไหม ต่อไปค่ะ emphasize เน้นย้ำค่ะ หรืออีกคำหนึ่งก็คือคำว่า focus ก็ได้ ใช้แทนกันได้เหมือนกันนะคะ focus emphasize คำต่อไปค่ะ employ ค่ะ จ้างงานค่ะ คำที่เหมือนกันก็คือคำว่า hire นะคะ จ้าง I hire you ฉันจ้างคุณ employee ค่ะ พนักงาน employer นายจ้าง แต่ employment นะคะแปลว่าการจ้างงานค่ะ ทั้ง 3 คำนี้เป็นคำนามหมดเลยนะ แต่ว่า 2 คำนี้มันเป็นคนไง สองคำนี้มันเป็นคน ส่วนคำว่า employment เนี่ยมันเป็นคำนามธรรมดาเฉยนะคะ enable เปิดใช้งานหรือว่าสามารถใช้งานได้นะคะ enclose ค่ะ ล้อมรอบค่ะ คือแบบ อันนี้ใช่ไหมก็แบบ enclose ก็ประมาณนี้ฟึบประมาณนี้นะคะนี่คือ enclose ล้อมรอบด้วยอะไรนะ encourage ให้กำลังใจค่ะ สนับสนุนก็ได้นะ support cheer อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เนี่ย encourage endurance อดทนค่ะ ความอดทน คำนี้เป็น encourage เป็น verb นะคะ แต่ว่า endurance เป็น noun เป็นคำนามนะคะ endure อดทนค่ะ แปลว่าอดทนนะ engineer วิศวกรค่ะ เป็นคน อันนี้เป็นคน วิศวกรเป็นคน engineering วิศวกรรมค่ะ enhance ยกระดับไปอีกแบบ next level นะคะ enhance enroll แปลว่าลงทะเบียนค่ะ ลงสมัคร ลงสมัคร ลงทะเบียน enroll ensure นะคะทำให้มั่นใจ ไม่ใช่ชัวร์นะ ชัวร์คือมั่นใจเฉยเรามั่นใจของเรา แต่ถ้าเราจะทำให้ใครมั่นใจในตัวเราอย่างนี้ก็คือ ensure นะคะ enterprise องค์กรบริษัทค่ะ enthusiastic enthusiastic กระตือรือร้นค่ะ enthusiastically อย่างกระตือรือร้นนะประเภทคำไม่เหมือนกันแต่แปลเป็นไทยแล้วมันแค่มันเหมือนกันนะคะ ความหมายเดียวกันเลย entitlement entitlement ให้สิทธิ์ค่ะ entrance ค่ะ ทางเข้า ต่อไปนะคะคำนี้ค่ะ environment กับ environmental คำหนึ่งเป็นคำนามคำหนึ่งเป็น adjective นะมันเป็นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ environment ก็คือพวกสิ่งแวดล้อม equivalent ความการเท่าเทียม เอ้ย เทียบเท่า <laughs> พูดผิด equivalent ว่าเทียบเท่าค่ะ อย่างเช่นว่าน้ำอัดลมเทียบเท่ากับน้ำตาลอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือ equivalent essential จำเป็นค่ะ มันจำเป็นต้องมีอ่ะ must have อะไรอย่างนี้เป็นต้น estimate ประมาณการค่ะ estimate หรืออีกคำหนึ่งก็คือestimate ก็อย่างหนึ่งเนาะอ๋อไม่ใช่คำนะพจำผิดคำ จะบอกว่าเมื่อกี้จะบอกว่าเขา estimate เนี่ยมันเหมือนคำว่า anticipate นะคะ แต่ว่า anticipate มันแบบคาดการณ์ไงเนาะคนละอย่างกัน estimate ว่าประมาณการนะคะ ประมาณตัวเลข ประมาณเวลา คำต่อไปค่ะ evaluate evaluate ประเมินค่ะ ประเมิน ประเมิน KPI ประเมินเกณฑ์ ประเมินเกรด ประเมินพฤติกรรมเนาะ อันนี้ก็คือ evaluate event นะคะว่าเหตุการณ์ค่ะ evidence หลักฐานค่ะ หลักฐานนะevolve วิวัฒนาการ การพัฒนา นะคะ ใครเล่นโปเกมอนจะเห็นคำนี้บ่อย evolve exact แน่นอนค่ะ exact examination การตรวจสอบนะคะ แต่ examine แปลว่าพิจารณา หรือตรวจสอบเหมือนกันก็ได้เหมือนกัน แปลว่าตรวจสอบก็ได้ Excel ยอดเยี่ยม excellent ก็ว่ายอดเยี่ยมเหมือนกันนะคะ excursion เที่ยวชมค่ะ สำรวจเที่ยวชม executive ผู้บริหาร exhibit จัดแสดงนะคะ ไม่ exhibit นะ ไม่ออกเสียง he ไม่ exhibit exhibit การจัดแปลว่าการจัดแสดงนะคะ เวลาเราไปแบบ Impact ไปอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะเห็นแบบ เขาเรียกว่า exhibition exhibition ก็คือเป็นงานจัดแสดงสินค้าอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน exhibit ว่าจัดแสดงเนาะ แต่ว่ามันเป็น verb expand แปลว่าขยายค่ะ expansion แปลว่าการขยาย มันขยายเหมือนกัน แต่คำนึงเป็น verb คำนึงเป็นคำนามนะคะ expect คาดหวังค่ะ คำที่เหมือนกันนะคะ ก็คือ anticipate พอเขียนผิด anticipate เนาะ expectation ค่ะคำนี้ expectation ความคาดหวังค่ะ expenditure ค่าใช้จ่าย expense เหมือนกันนะคะแปลว่าค่าใช้จ่ายเหมือนกัน ค่าใช้จ่ายต่างๆ อย่างเงี้ย expenditure หรือ expense ก็ได้ ต่อไปค่ะ expensive แปลว่าแพงค่ะ นะคำตรงกันข้ามมันก็คือคำว่า cheap ที่แปลว่าถูก คำนี้ก็คือราคาถูก expensive ว่าราคาแพงนะคะ experience ประสบการณ์ค่ะ experience เติม ed ว่ามีประสบการณ์นะคะ experiment การทดลองค่ะ หรือคือ test นั่นแหละอะเราเอาไป test exploration การสำรวจค่ะ explore ว่าสำรวจนะ express ค่ะแปลว่าด่วน หรืออีกที่อีกหรืออีกในหรืออีกในอีกความหมายอีกในอีกบริบทหนึ่งนะคะ นอกจากคำว่าด่วนแล้วอ่ะ มันแปลว่าแสดงได้ด้วยค่ะ แสดงแบบแสดงอารมณ์อะไรประมาณนี้แสดงอารมณ์นะ express เอาไปค่ะ extend เหมือนคำว่า expand เลยก็คือขยายขยายออก extension ก็ขยายเหมือนกันค่ะ ส่วนคำสุดท้ายค่ะ external แปลว่าภายนอกนะคะคำตรงกันข้ามของมันก็คือว่า internal ค่ะ ที่แปลว่าภายในนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันต่อคลิปหน้าในหมวดตัว F